ปีนี้ลุงแมวอายุ สี่สิบสี่ จะ สี่สิบห้า แล้วนะครับผมก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นคนเอ่อต้น Gen Y นะคนอาจจะบอกว่าเอ่ออายุอย่างลุงแมวเนี่ยน่าจะเป็นคน Gen X ด้วยซ้ำนะ Gen X ตอนปลายแล้วก็ Gen Y ตอนต้นนะครับผมแล้วก็ประมาณ สี่ห้า เดือนที่ผ่านมามีสิ่งที่น่าสนใจมากมีท่านผู้ชมนะครับสอบถามมาทางหลังไมค์เนี่ยลุงแมวคิดว่าอย่างน้อยน่าจะ สี่ห้า ท่านนะครับเกี่ยวกับวิธีการทำช่องนะว่าเออการทำช่องเนี่ยมันมีเทคนิควิธีทำยังไงนะแล้วก็ถ้าเกิดอายุแบบเราเนี่ยจะเริ่มทำช่องเนี่ยมันโอเคหรือเปล่านะครับหรือว่ามันยากไหมมันทำยังไงนะครับแล้วก็ที่น่าสนใจก็คือว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะก็มีพี่ช่างแอร์นะครับมาทำเอ่อเรื่องแอร์ที่บ้านลุงแมวนะแล้วก็พี่คนนี้เขาก็ชอบชวนคุยนู่นนี่นั่นเนอะแต่ว่าคราวนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับที่พี่คนนี้เขาก็ถามทำนองว่าแบบเออเนี่ยถ้าเกิดอยากจะทำช่องออนไลน์เนี่ยมันเริ่มยังไงมันยากไหมเนอะแล้วพี่เขาก็ถามว่าเออแล้วถ้าแบบเนี่ยตอนแก่ไปแบบอายุมากๆอ่ะมันยังโอเคอยู่หรือเปล่านะมันจะยั่งยืนไหมความใช้คำว่าอะไรดีล่ะความแบบสนใจในเรื่องการทำออนไลน์เนี่ยก็มีแล้วนะพี่เขายังบอกว่าเออเนี่ยมันอาจจะต้องเป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นนะแล้วก็แน่นอนนะครับผมช่วงประมาณครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายที่เหมือนกับเป็นตัวบอกเราเหมือนกันนะว่าความมั่นคงทางเศรษฐกิจหรือว่าโลกที่เราเชื่อเนี่ยมันน่าจะเปลี่ยนไปแล้วตลอดกาลนะครับอย่างเช่นข่าวที่ให้คนอายุประมาณสี่สิบกว่าเนี่ยเอ่อเริ่มคิดการเกษียณนะจริงๆก็คือเอ่อคล้ายๆกับให้ออกจากงานนี่แหละเอ่อเราก็จะเห็นนะการเกิดขึ้นของระเบียบโลกใหม่นะครับสงครามโลกครั้งที่สามอาจจะเกิดขึ้นนะรวมไปถึงแบบใครๆก็พูดกันว่าช่วงนี้มันเป็นยุคเศรษฐกิจฝืดเคืองนะครับผมในอีกแง่นึงเนี่ยสำหรับคน Gen Y ที่เติบโตมาในยุคประมาณเอ่อของลุงแมวเองหนึ่งเก้าแปดหนึ่งเนอะก็รู้สึกว่าโลกนี้มันช่างเปลี่ยนแปลงอะไรกันแบบรวดเร็วเหลือเกินนะครับเปลี่ยนมากเกินไปนะเพราะเราเรียนกันมาอีกแบบเนอะเราถูกสอนมาว่าให้เราคล้ายๆกับตั้งใจเรียนใช่ไหมคนที่เก่งในสายงานตัวเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราทำอย่างนั้นได้เนี่ยก็อย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะตามมาเองเนอะแต่ว่าสิ่งที่เราไม่เคยถูกสอนนะในอีกแง่นึงอันนี้สำหรับลุงแมวนะคนอื่นลุงแมวไม่แน่ใจนะครับแต่คิดว่าน่าจะถือครองความคิดคล้ายๆกันก็คือว่าเราเคยถามตัวเองหรือเปล่าว่าเราเป็นคนเก่งนะในสายงานของเราเนี่ยไม่ว่าเราจะเป็นคนทำอะไรก็ตามเนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นนั่นหมายความว่าเราก็จะต้องเข้าไปอยู่ในองค์กรหรือบริษัทอะไรบางอย่างใช่ไหมแล้วก็เขาก็ต้องจ้างเรานะครับแต่ว่าพอมาถึงยุคตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราไม่สามารถหาผู้จ้างได้อีกแล้วไง นึกออกไหมคือผู้จ้างมันไม่มีอีกแล้วนะครับเราเป็นคนเก่งแค่ไหนเฉพาะทางแค่ไหนเนอะแต่ปัญหาของมันคือผู้จ้างเขาไม่จ้างเราแล้วนะครับเราไม่มีงานทำอย่างเงี้ยก็เลยมีปัญหานะมีประเด็นลุงแมวก็เพิ่งฟังนะที่ของโค้ชหนุ่มนะครับเอ่อมันนี่โค้ชเนี่ยเขาก็ไปออกหลายรายการนะแล้วก็มีหลายๆคนเลยอะพูดคล้ายๆกันนะก็คือว่าทำงานไปถึงหกสิบแล้วจะเกษียณนะครับแล้วก็จะสบายละชีวิตจะโอเคเนี่ยมันเริ่มถูกตั้งคำถามใหม่แล้วนะว่ามันจะไม่เป็นอย่างนั้นแล้วนะครับถ้าเกิดสมมติเป็นพี่ๆนะ Gen X ตอนปลายนะครับขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็เหลือเวลาอีกไม่กี่ปีจะเกษียณขอแสดงความยินดีด้วยนะอย่างน้อยท่านผู้ชมก็จะได้เงินก้อนก้อนหนึ่งมาเนอะสำหรับการวางแผนทำอะไรก็ตามเนอะแต่ว่าสำหรับคนเอ่ออายุสี่สิบกว่าก็จะต้องเจอกับตรงนี้นะครับถามว่าอายุสี่สิบเป็นอายุที่เยอะไหมสำหรับเราก็เรา Gen Y เราก็รู้สึกว่าเราก็แก่แล้วเนอะอายุเยอะแล้วเนอะเรียกได้ว่าเรายังเพิ่งมาถึงครึ่งชีวิตอยู่เลยอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องมาคิดเรื่องนี้แล้วนะไปค้นข้อมูลนะว่าเออมันยังไงต่อนะสำหรับ สถานการณ์ที่เป็นแบบนี้นะคำถามก็คือว่าแล้วเราจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้หรือเปล่านะเราจะสามารถกลับไปเป็นเหมือนโลกก่อนหน้านี้นะครับที่ คล้ายๆกับเอ่อโลกที่มันปลอดภัยสงบสุขแล้วก็มั่นคงนะครับเหมือนกับว่ามันคงไม่กลับไปแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์เนี่ยมันอยู่กับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ความไม่แน่นอนอยู่ตลอดเวลานะแต่ว่าบังเอิญนะบังเอิญนะยุคที่เราเกิดขึ้นมาแปดสิบ เก้าสิบ สองพันเนี่ยมันเป็นยุคที่ โชคดีดีกว่าใช้คำนั้นดีกว่าโชคดีที่มันเหมือนกับไม่ได้มีอะไรที่ในระดับโลกนะที่มันแบบว่าส่งผลกับชีวิตเรามากนะครับมันดีกว่าที่มันควรจะเป็นซะอีกเนาะเพราะว่าถ้าคนรุ่นก่อนหน้านี้เขาก็ต้องผ่านสงครามโลกครั้งที่หนึ่งใช่ไหมผ่านสงครามโลกครั้งที่สองมาเนอะแต่ว่าจริงๆของเราเองเนี่ยเราก็ผ่านพวกสงครามเย็นแต่มันไม่ได้เป็นสงครามเต็มรูปแบบนะครับแล้วก็สงครามระหว่างประเทศนะรวมไปถึงระบบเศรษฐกิจหรืออะไรอย่างเงี้ยรู้ไหมว่าเอ่อความ เป็นโครงสร้างมันค่อนข้างชัดเจนนะเกิดมาเรียนหนังสือเนาะแล้วก็ไปสมัครงานแล้วก็ทำงานไปจนเกษียณแล้วชีวิตก็โอเคมีบ้านมีรถอะไรเงี้ยอันนี้เป็นค่านิยมที่เรายึดถือกันมาเนอะแต่ว่าค่านิยมอันนั้นจะหมดไปแล้วนะครับมันจะไม่มีอีกต่อไปแล้วเนอะก็ฟังดังนั้นก็แซดเนาะแล้วก็ลุงมาคิดว่าน่าจะรู้สึกคล้ายๆกันก็คือเหนื่อยจังเลยนะที่จะต้องแบบดิ้นรนอะไรต่อไปครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยมันก็ดูจะไม่ได้แซดขนาดนั้นซะทีเดียวนะทางต่อไปในชีวิตของเราไม่เรียกว่าทางรอดนะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่คล้ายกับว่าเราจะต้องทำนะมันคือมีอยู่ประมาณ สองสาม คำนะครับซึ่งคำหนึ่งเป็นคำที่ลุงแมวคิดว่ามันโอเคมากนะคำแรกคือคำว่า เอ่อ adaptable นะครับ หรือว่า adaptive นะ คือเราจะต้องสามารถปรับตัวได้นะครับ คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ เราจะต้องไปข้างหน้านะ ปรับตัวได้ในหลากหลายสถานการณ์ เราจะไม่สามารถอยู่อย่างยึดติดใช่ไหม อยู่อย่างแบบว่าฉันจะทำอย่างนี้ของฉันอย่างเดียวอย่างเงี้ย ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเมื่อมันมีสิ่งใหม่เทคโนโลยีใหม่ หรือว่ามีอะไรใหม่ๆมาเนี่ย เราต้องพร้อมไปเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าแน่นอนนะครับว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับผลกระทบ เอ่อ ที่ลุงแมวว่ามานะ ก็มีหลายคนก็อาจจะใกล้เกษียณแล้วเนอะ หรือว่าในบางบริษัทนะครับ ในบางตำแหน่งเนี่ย ก็อาจจะยังต้องการ เอ่อ แรงงานแบบที่เราทำกันอยู่นะ ก็ถือว่าอันนี้คือความไม่เรียกว่าโชคดีแหละ เป็นความมั่นคงนะครับ ก็นี้ก็ขอยินดีด้วยกับหลายๆท่านนะ แต่ว่าลุงแมวเชื่อว่าก็จะมีคนกลุ่มใหญ่ทีเดียวนะครับ ที่อาจจะต้อง เอ่อ ลองทบทวนชีวิตดูว่าจะยังไงดีนะ หรือว่าถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้คิดว่าเกษียณหรือว่าจะอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงในโลกเนี่ยมันกำลังมาถึงแล้วนะครับ ก็ลองคิดดูว่าอีกครึ่งชีวิตที่เหลือเนี่ยเราจะทำยังไงกันดีนะ หลายๆท่านนะครับ พอได้ยินคำว่า adaptive หรือว่า adaptable ที่หมายถึงการปรับตัวเนี่ยนะ หลายๆคนอาจจะทำท่าเบื่อเลยนะ เพราะว่าลุงแมวเข้าใจนะครับ เพราะว่าเราก็อายุ สี่สิบ กว่านะ แล้วเราก็ผ่านเฟสของการเรียนรู้การเรียนหนังสือมาแล้วประมาณหนึ่งนะ การรู้สึกว่าต้องเรียนรู้อะไรใหม่บางทีมันก็เจ็บปวดเหมือนกันนะครับ หรือว่าต้องปรับตัวต้องปรับอีกแล้วอะไรเงี้ย ฉันเหนื่อยแล้ว ฉันอยากจะอยู่สบายๆได้ไหมอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าก็แน่นอนว่าโลกมันก็กำลังเปลี่ยนไปอ่ะ มันทำอะไรไม่ได้นะ เราก็ต้องจัดการตัวเองนะครับ Gen Y เนี่ยมันมีข้อดีอันนึงตรงที่เราเป็นรุ่นเรียกว่ากลางเก่ากลางใหม่ในความหมายที่ว่าเราเติบโตมาอาจจะก่อนที่จะมีเทคโนโลยีถูกไหม เรายังมีอนาล็อกอยู่ประมาณนึงนะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราถึงมีเทคโนโลยีนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาเชื่อว่า Gen Y ส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเกิดให้ปรับตัวนะ เรียนรู้เทคโนโลยีนะ เรียนรู้ความรู้ใหม่ๆเนี่ย เรามีความสามารถในการทำได้นะ ก็เอ่อเพียงแต่ว่าเราอยากจะทำมันหรือเปล่าเท่านั้นเองใช่ไหม แต่ลุงมาคิดว่ามันไม่ยากเกินไปสำหรับ เจเนอเรชันเรานะครับ เรามาเชื่อว่า Gen Y ส่วนใหญ่เนี่ยแบบว่าเกิดมาก็อาจจะมีคอมพิวเตอร์ใช้นะ พร้อมใช้คอมพิวเตอร์ หรือว่าในปัจจุบันเราก็ยังใช้โซเชียลมีเดียอะไรต่างๆกันรวมไปถึงความรู้ใหม่ๆเนี่ยเราก็ยังพอมีแรงใจนะในการจะเรียนรู้มันอยู่บ้างนะครับ ถ้าเราดูเรื่องการปรับตัวเนี่ยนะครับ ผมรู้มาคิดว่ามันมีสองเรื่องนะ เรื่องแรกเนี่ยก็คือการหาความรู้ซึ่งแน่นอนว่าหนึ่งก็คือเรื่องของเทคโนโลยีเนอะ เอ ไอ นะครับ หรือว่าเทคโนโลยีโซเชียลแพลตฟอร์ม เอ่อ social marketing online marketing และต่อไปใดๆในอนาคตเนอะแล้วก็อันที่สองก็คือความรู้ใหม่ๆนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าความรู้เหล่านี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีสอนในมหาลัยด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่ามันเป็นความรู้ที่ใหม่มากๆนะ โลกมันเปลี่ยนแปลงอ่ะ เราก็ต้องแบบว่าติดตาม ความรู้เหล่านี้อยู่เสมอนะครับ อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วความเจ๋งของมันคืออะไรรู้ป่ะ มันต่างจากตอนที่เราเรียนมหาลัยนะ คือตอนนี้คือพอมันเกิดขึ้นปุ๊บ แล้วเราเรียนรู้สิ่งใดปุ๊บอะเราสามารถเอามันมาใช้ได้เลยทันทีในชีวิตนะครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนอย่างเช่น เอ ไอ ท่านผู้ชมสามารถลองเอามาใช้กับสิ่งที่ท่านผู้ชมทำอยู่ได้เลยทันทีในชีวิตประจำวันนะ หรือว่าในการทำงานก็แล้วแต่นะครับ หรือว่าแม้แต่วิธีการทำแบบอื่นๆ อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะ มายังมองไปถึงเรื่องของร่างกายด้วยนะ ลุงแมวคิดว่าโลกที่เราจะไปข้างหน้าเนี่ยมันน่าจะโหดมากนะครับ แล้วก็ไม่แคร์หรอกนะว่าเราจะมี condition ของร่างกายแบบไหนเนอะแบบตอนนี้ลุงแมวก็พยายามทำตามนั้นอยู่นะ ก็คือพยายามลดน้ำหนักอยู่นะครับ ผมก็ลดไปได้สิบกว่ากิโลแล้ว แต่ก็เหลืออีกประมาณ ถ้าอยากจะให้แบบมันโอเคจริงๆมันควรจะอีกสัก สี่สิบห้าสิบ โลก็ ก็อีกไกลอยู่นะ แต่ว่าในฐานะของคน Gen Y ตอนต้นเนี่ยเรามาพยายามไปด้วยกันนะครับ แต่ลุงแมวคิดว่าเรื่องสุขภาพเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะเราอาจจะไม่ได้มองไปที่แบบ longevity เหมือนที่เขาพูดกันนะ แบบว่ายืนยาวเนี่ยนะครับ แต่ว่าเราอาจจะมองไปแค่ว่าการมีสุขภาพที่ดีนะ มันก็ลดค่าหมอถูกไหมครับ แล้วก็เอ่อเราสามารถเผชิญนะสถานการณ์ต่างๆใดๆ ถ้ามันเกิดขึ้นน่ะ เรายังสามารถลุยได้กับมันนะ พอร่างกายมันโอเค จิตใจมันก็อาจจะดีขึ้นด้วยนะ คือมันก็ไปพร้อมๆกันถูกไหม เรากลายเป็นเหมือนกับตอนเราเรียนมหาลัยอีกครั้งอ่ะ ปลุกพลังนะ ปลุกพลังความ youth นะ ปลุกพลังความเป็นหนุ่มสาวในตัวเราขึ้นมานะครับ อีกคำหนึ่งที่เขาพูดถึงนะครับ ก็คือคำว่า diversify นะ diversify เนี่ยมันก็จะประมาณแบบทำให้หลากหลายอะไรทำนองนี้ใช่ไหม ก็หลักๆของมันเนี่ยคือมันพูดถึงงานนี่แหละนะว่าก่อนหน้านี้เราอาจจะมองว่างานที่เราทำอ่ะเราถูกสอนมาให้เหมือนกับเป็นผู้เชี่ยวชาญทางใดทางหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เชื่อว่าถ้าเกิดเราเป็นผู้เชี่ยวชาญทำสิ่งนั้นได้ดีอ่ะแล้วก็จะมีคนจ้างเราแล้วก็จะมั่นคงเนี่ยเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกว่านะปัจจุบันแหล่งงานอะไรใดๆเนี่ยต่อให้เราเป็นคนเก่งประมาณนึงเนี่ยเขาอาจจะไม่จ้างเราก็ได้นะครับหรือว่าเอ่อคนเราต้องเก่งมากๆแบบครีมจริงๆนะถึงจะมีคนจ้างนะครับเพราะว่ามันก็ถูกใช้พวก automation ใช้พวกแบบเทคโนโลยีอะไรมาแทนเนอะเพราะฉะนั้นสิ่งที่น่าจะถามต่อไปนะก็คือว่าต่อไปนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีแหล่งงานแค่อันเดียวแล้วนะแต่ว่าเราอาจจะต้อง diversify นะครับทำให้มันมีความหลากหลายนะเช่นท่านผู้ชมคงคุ้นเคยกับพวกแบบคอนเซปต์ไข่ห้าใบไข่สิบใบอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นน่ะคนที่ทำน่ะก็อาจจะเป็นคนที่รู้เรื่องการเงินนะรู้เรื่องเอ่อการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลุงแมวก็ยังมองว่าถ้าไม่ทำก็อาจจะยากนิดนึงนะแต่แบบลุงแมวเนี่ยก็ไม่ได้ทำมาก่อนนะครับก็ยังเป็นคนที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องการเงินนะแต่ว่าพอถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยลุงแมวคิดว่ามันจะต้องทำแล้วแต่ว่าไอการทำที่ว่าเนี่ยไม่ใช่แค่การลงทุนน่ะมันอาจจะนำไปซึ่ง งานเนอะถ้าเกิดสมมติท่านผู้ชมยังมีงานประจำอยู่นะครับณปัจจุบันเนี่ยอาจจะต้องเริ่มคิดแล้วว่างานที่สองงานที่สามเนอะมันเป็นยังไงนะครับคนเรามียี่สิบสี่ชั่วโมงเนอะถ้าเกิดเราทำห้างานพร้อมกันอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปไม่ได้ในเชิงกายภาพใช่ไหมตอนสมัยเด็กๆอะลุงแมวเคยมีคำถามนี้เหมือนกันนะว่าแบบเอ้ยต้องทำงานเยอะๆแล้วเราจะเอาที่ไหนไปนอนใช่ป่ะทำยังไงดีนะครับแต่ตอนนี้ลุงแมวก็จะมีคำตอบได้ประมาณนึงนะว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อ diversify ในที่นี้เนี่ยมันอาจจะทำได้หลายอย่างแล้วเช่นเช่นลุงแมวจะเป็น full time YouTuber ในอีกประมาณสิบกว่าเดือนเนี้ยเอ่อแทนที่จะทำคอนเทนต์อย่างเดียวใช่ไหมลุงแมวก็อาจจะต้องไปทำ live stream ด้วยนะครับอาจจะไปขายของด้วยไลฟ์เล่นเกมด้วยเนอะหรืออาจจะหาวิธีอื่นนะครับในการที่เราจะหาเงินออนไลน์เนอะต่างๆใดๆนะครับให้มันมีหลากหลายช่องทางไว้เนอะหรือว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมมีงานประจำอยู่แล้วใช่ไหมแล้วท่านผู้ชมอาจจะเริ่มคิดทำงานที่สองนะครับซึ่งอันนี้หลายๆคนอาจจะบอกว่าไม่ได้มีความต้องการเนอะเพราะว่างานที่ทำอยู่แล้วเนี่ยมันก็มั่นคงประมาณหนึ่งเนอะอันนี้ก็น่าสนใจนะมันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของ เอ่อความต้องการณตอนนี้นะครับคืองานประจำอาจจะมีรายได้มากกว่าสิ่งที่ทำเล่นๆหรือว่าลองทำดูในตอนนี้เนอะแต่ว่าใครเลยจะรู้นะครับในอีกห้าปีสิบปีเมื่อประตูหนึ่งปิดเนอะอีกประตูหนึ่งอาจจะเปิดขึ้นมาก็ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดคือลุงแมวก็ไปฟังโค้ชหนุ่มนี่แหละเขาก็พูดทำนองว่าเออเราไม่มีทางรู้หรอกว่าสิ่งที่เราทำแล้วตอนนี้มันอาจจะเป็นรายได้นิดเดียวอะแต่ว่าพอถ้าวันใดวันหนึ่งนะมันเกิดความไม่แน่นอนขึ้นเงี้ยอาชีพที่เราทำมาตลอดชีวิตมันปิดไปอะแล้วถ้าเราไปเริ่มตรงนั้นอะมันจะยากนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติเรามีอาชีพที่สองอาชีพที่สามซึ่งแน่นอนว่าทำตอนแรกมันก็คงไม่ได้ดีนะเราก็ค่อยๆทำฝึกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยในที่สุดแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นอาชีพที่เรามีทักษะเราทำอาชีพนี้มาขนานกันมาเป็นระยะเวลานานมากเงี้ยอีก สองสาม อาชีพนะครับมันก็ ช่วยได้นะลุงแมวว่าเราก็จะเริ่มต้นใหม่กับอาชีพนั้นด้วยความแฮปปี้ประมาณนึงหรือว่าอย่างน้อยก็ไม่แบบเคว้งคว้างซะทีเดียวเอ่อ diversify เนี่ยอาจจะยังพูดถึงพวกการทำที่มันไม่ได้แบบพุ่งมุ่งไปในทางเดียวนะเช่นบางคนขายของเนี่ยอาจจะแบบถ้าเป็นสมัยนี้ก็จะเห็นหลายๆคนเขาทำก็คือเช่นขายน้ำปั่นอย่างเงี้ยแต่ขายน้ำปั่นเนี่ยก็ไม่ได้ขายแค่ตัวเอ่อเปิดร้านแล้วก็ขายน้ำปั่นใช่ไหมแต่ว่าเล่นโซเชียลไปด้วยไลฟ์ไปด้วยนะครับแล้วก็อาจจะทำแบบเป็นพวก Delivery ไปด้วยนะครับคือมันมีหลายอย่างหลายอันให้เราทำได้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเรารู้สึกว่าการทำแบบนี้มันเหนื่อยใช่ไหมแต่ว่าณปัจจุบันน่ะลุงแมวคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาแล้วหลายท่านนะครับฟังมาถึงตรงนี้อาจจะบอกว่าโอ้โหเนี่ยความเหนื่อยของจริงเลยนะมาให้ทำนู่นทำนี่นะแล้วความสวยงามของมันคืออะไรนะครับความสวยงามจริงๆของมันเนี่ยลุงแมวคิดว่ามันมีอย่างเดียวแต่ว่าเป็นอย่างที่สำคัญที่สุดนะครับในอายุประมาณสี่สิบกว่าเราก็ไม่อยากเปลี่ยนงานกันใช่ไหมเราก็จะมีความรู้สึกกลัวมีความรู้สึกว่าเราต้องมั่นคงนะแต่ว่าตอนนี้นี่อีกแง่หนึ่งก็คือว่าโอกาสนั้นในการที่เราจะเริ่มพิจารณานะครับถ้าหลายคนยังมีงานทำงานประจำทำอยู่เนี่ยก็อาจจะเป็นโอกาสในการพิจารณาว่า ถ้าฉันจะต้องทำงานอีกอันนึงไปนะ แล้วไอ้งานชิ้นเนี้ยอาจจะต้องเป็นงานที่ฉันต้องทำไปตลอดชีวิตนะ ไม่มีวันเกษียณเนี่ย มันจะเป็นงานอะไรนะครับ หรือว่า เอ่อ ถ้าเกิดท่านผู้ชมกำลังอยู่ในสภาวะที่อาจจะเหมือนกับ เอ๊ะ มันใกล้จะถึงช่วงเวลาที่เรากำลังจะแบบจะต้องออกหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย ก็อันนี้ก็จะคล้ายๆกันนะ คืออาจจะได้ถามคำถามตัวเองถือว่าเป็นโอกาสที่ดี แน่นอนลุงแมวเข้าใจว่ามันแย่นะครับ มันมีความรู้สึกว่าโอ้ มันไม่มั่นคงเลย มันไม่โอเค มันเครียดเนอะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย มันก็เป็นโอกาสที่เราจะได้ทบทวน เอ่อ เพราะว่าเราก็อายุประมาณนี้เนี่ย ลุงแมวเชื่อว่าเราก็ทำงานกันมานานเนอะ อย่างน้อยก็ อย่างเช่นลุงแมวเองเนี่ยก็ทำงานมาอย่างน้อยก็ประมาณ สิบ กว่าปีหรือว่า ยี่สิบ ปีนะ ก็เรามีประสบการณ์ในการทำงานนะครับ เราชอบอะไรและเราไม่ชอบอะไรเราพอรู้อยู่ใช่ไหม ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีโอกาสอีกครั้งหนึ่งอ่ะในการจะออกแบบชีวิตครึ่งนึงที่เหลืออยู่อ่ะ มันจะเป็นยังไงนะ ซึ่ง อันนี้น่าคิดมากนะครับ เพราะว่าอย่างเช่นลุงแมวเองเนี่ยที่ เอ่อ ศูนย์บัญชาการก็บอกว่าเป็น ไอ เอ็น เอฟ เจ ใช่ไหม คือเป็นคนที่ต้องการให้สิ่งที่อยู่ข้างในกับสิ่งที่อยู่ข้างนอกมันตรงกันน่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ลุงแมวจะมุ่งไปอ่ะก็คือคล้ายๆกับเป็นความคิดที่ว่า เออ ต่อไปเนี้ยสิ่งที่ฉันทำภายในอ่ะกับข้างนอกอ่ะมันจะต้องอยู่ด้วยกันได้นะ แล้วก็ มันก็จะทำให้ เอ่อ ลุงแมวเนี่ยมีความสุขในการทำงานในทุกวัน เพราะมันก็จะไม่ใช่การทำงานใช่ไหม แน่นอนอาจจะพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้ บางคนบางทีเราก็อยากจะนอนเฉยๆนะ แต่ว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อเลี้ยงชีพนะครับ แต่ว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันไม่ควรจะเป็นสิ่งที่ เอ่อ เราไม่ชอบอีกต่อไปแล้ว ทำนองเนี้ยนะ มันก็จะเกิด เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ โอกาสใหม่ๆนะ ในการที่เราจะ redefine นะครับ แบบว่านิยามตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะ ทีนี้เราก็จะกลับมานะครับ อันนี้อย่าไปสนใจมันนะ มันเป็นกองผ้า อย่าไปสนใจมัน ทีนี้เราก็จะกลับมานะครับ ในสิ่งที่พี่หลายๆคนนะครับ สอบถามมานะ ท่านผู้ชมสอบถามมา แล้วก็รวมไปถึงพี่ เอ่อ ช่างแอร์นะครับ ที่คุยกันมาว่า เอ้ย แล้วยังไงดีนะ เราจะเริ่มยังไงดี ซึ่งจริงๆอ่ะ ไม่ต้องเริ่มเรื่องการทำช่องโซเชียลเน็ตเวิร์ก หรือทำ Facebook หรือทำ เอ่อ TikTok อะไรก็ได้นะ แต่ว่าในอีกทางนึงอ่ะ ลุงแมวก็คิดว่าทางนี้มันเป็นทางที่ง่ายเนอะ แล้วก็เป็นทางที่ทุกคนเริ่มได้เลยนะครับ ในวันนี้นะ ก็แค่ จริงๆก็ไม่ง่ายหรอก เพราะว่ามันก็ต้องฝึกอะเนาะ แต่ว่าช่องทางดูเหมือนจะสะดวกที่สุดนะครับ ถามว่ามันเป็นอิสระกับเราจริงไหมนะ ก็ไม่จริงนะ เพราะว่าในความเป็นจริง Facebook ก็มีเจ้าของใช่ไหม ตัว TikTok ก็มีเจ้าของนะ ตัว เอ่อ YouTube ก็มีเจ้าของนะครับผม รวมไปถึงถ้าเรามองพวก Shopping Platform Shopee Lazada อะไรเนี่ย ก็ล้วนแต่มีเจ้าของเนอะ เวลาเราทำผลงานอะไรเราลงไปในพื้นที่พวกนี้เนี่ย เราก็ไม่ได้ทำอยู่ใน พื้นที่ของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะแต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ใช้คำว่าอะไรดีมันแตกต่างจากโลกเดิมนะคือโลกเดิมเนี่ยเวลาเราทำอะไรอ่ะมันจะกว่าจะไปถึงคนนะกว่าจะติดตลาดอะไรเนี่ยมันยากนะครับแต่ว่าพวกโซเชียลมีเดียพวกเนี้ยแน่นอนคนใช้กันเยอะมากนะแล้วก็มีคนพยายามจะทำอะไรอย่างนี้เยอะมากนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เป็นช่องทางที่เราสามารถไปสู่คนได้เยอะเหมือนกันนะถ้าลองดูอ่ะลุงมาก็เลยอยากจะเชียร์เนอะไม่ว่าท่านผู้ชมกำลังคิดจะเปลี่ยนงานหรือไม่เนาะแล้วก็อาจจะกำลังมีคำถามชีวิตคล้ายๆกับสิ่งที่ลุงแมวพูดมาครับก็อยากให้ลองทำดูมันไม่เสียหายนะแล้วลุงแมวคิดว่าในเอ่ออายุประมาณ Gen Y เนี่ยนะประมาณสี่สิบกว่าลงไปเนี่ยเราก็ผ่านอะไรกันมาเยอะเนาะชีวิตต่างๆใดๆนะครับลุงแมวเชื่อว่าเรามีความสนใจเรามีคอข้างในนะเรามีแกนกลางข้างในที่สามารถแชร์ได้นะครับมันต้องมีอะไรสักอย่างที่ตัวเรารู้สึกว่าเราอยากจะคุยอ่ะเราอยากจะพูดนะสื่อต่างๆเนี่ยมันชิฟเข้าไปสู่โลกความไม่เป็นทางการมากขึ้นเรื่อยๆนะครับคนสมัยก่อนเนี่ยคนเวลาเราดู YouTube หรือว่าเราดูสิ่งต่างเนี่ยเราจะคาดหวังว่ามันเหมือนกับทีวีนะมันต้องมี format มันต้องแบบนั้นแบบนี้อย่างเงี้ยแต่ว่าพอณจุดนี้ลุงมาคิดว่า YouTube Facebook TikTok มันมีความเป็นคนมากขึ้นเรื่อยๆนะหมายถึงว่าท่านผู้ชมอ่ะก็จะเริ่มมองมันเป็นเหมือนกับโซเชียลมีเดียแบบนึงนะครับแล้วก็อย่างเช่นอย่างเงี้ยไม่รู้ท่านผู้ชมท่านไหนฟังมาถึงตอนนี้หรือเปล่าท่านผู้ชมสามารถทำแบบนี้ได้นะครับเป็น Talking Head นะ Talking Head ก็คือคุยกับท่านผู้ชมแบบนี้นะแล้วก็แชร์ในเรื่องที่เราสนใจนะครับแน่นอนว่าเวนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ปูดปราดอะไรนะแต่ถ้าเกิดเราให้เวลากับมันนะเช่นสมมติตอนนี้หลายๆท่านอาจจะคล้ายๆลุงแมวนะสี่สิบสี่ สี่สิบห้านะเราจะทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนเกษียณนะครับท่านผู้ชมลองจินตนาการถึงอีกสิบห้าปีอ่ะซึ่งเราไม่รู้ตอนนั้น YouTube ยังมีอยู่หรือเปล่านะอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะแต่ว่ามันจะเป็นทักษะที่เราสามารถเอาไปใช้ได้นะครับแล้วเราก็จะมีผู้ติดตามนะเราก็จะมีสิ่งต่างๆได้แล้วจริงๆอ่ะลุงแมวคิดว่าเราไม่ได้ต้องการผู้ติดตามในระดับแบบเป็นแบบแมสสุดๆนะคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆคือเราต้องการทำเอ่อสิ่งที่เราชอบนะแล้วก็ให้ผลตอบแทนกลับมาในแง่ที่ว่าเราสามารถเลี้ยงตัวเองได้เราอยู่ได้นะครับมันก็จะกลับกันนิดๆนะก่อนหน้านี้เนี่ยเราถูกเหมือนกับบอกว่าเราต้องเป็น professional บางอย่างถูกไหมเพื่อให้คนมาจ้างเนอะนั่นอาจจะไม่ได้เป็นตัวตนทั้งหมดของเราอาจจะเป็นด้านหนึ่งของเราอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้พอมันเป็นเอ่อโซเชียลมีเดียแบบเนี้ย Gen Y อย่างเดียวเนี่ยน่าจะเป็นคนกลุ่มใหญ่มากๆในตลาดนะครับแล้วลุงแมวคิดว่า Gen Y เนี่ยก็มีความชอบแบบ Gen Y นะนั่งฟังอะไรยาวๆได้อย่างเงี้ยมีจริตแบบ Gen Y ซึ่งมีอยู่เยอะนะในประเทศไทยเนี่ยเป็นหลักสิบกว่าล้านไม่แน่ใจว่าถึงยี่สิบล้านจริงๆถ้าเป็นตรงเนี้ยเราก็ขอแค่ เอ่อ เราพอมีรายได้ที่เราอยู่ได้นะ เลี้ยงตัวได้นะครับ เท่านั้นก็ลุงแมวว่าเราก็ happy แล้วนะ แล้วก็แน่นอนอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งเดียวแล้วก็ทำอย่างอื่นขนานไปด้วยนะ ความมั่นคงในโลกเก่ามันไม่มีแล้วนะครับ เราจะต้องสร้างความมั่นคงมันขึ้นมาเองนะ ด้วยตัวของเรานะครับ แล้วก็สิ่งที่มันเจ๋งก็คือว่ามันจะเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับตัวเรามากขึ้นนะครับ ก็ใช้โอกาสนี้นะในการทบทวนนะ ใครที่กำลังแบบอยู่ในจุดเปลี่ยนนะครับ ก็ใช้โอกาสนี้ในการทบทวนอย่างน้อยก็อีกครึ่งชีวิตที่เหลืออยู่ว่าเราจะยังไงดีกับเรื่องงานนะ เพราะว่าจริงงานมันก็เป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดส่วนหนึ่งเหมือนกันนะ ขอให้โชคดีนะครับในการที่จะแบบ adaptive นะ ในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ ให้อยู่ในโลกใหม่นี้ได้นะ แล้วก็เอ่อมี diversify นะ สร้างความหลากหลายนะของการทำงาน ก็ลุงแมวก็เป็นหนึ่งในนั้นที่พยายามอยู่เหมือนกัน ลุงแมวลาไปแล้วนะ เจอกันใหม่วันถัดไปนะครับ ขอให้มีความสุขสงบแล้วก็สุขภาพดีทุกท่าน สวัสดีครับ